สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับ ช่องรถไฟไทย เรายังอยู่กันที่ RB157 ปีนขึ้นมาเหนื่อย บ้านจำปาหวายนะครับ เราอยู่ที่งานสะพานอยู่นะครับ 10 นาฬิการ้อนเลยนะครับวันนี้ งานสะพานใช้เวลานะครับ ปรับ พื้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะเท 2 วัน 3 วัน เข้ามาปรับทีนึงนะครับ เป็นทางข้าม นะครับยกระดับ เป็นถนนหมู่บ้าน เราต้องทำทางข้ามทางลอด ในส่วนเราอยู่กันส่วนที่2คลิปนึงนะครับ พยายาม เก็บ รายละเอียดนะครับฝากท่านผู้ชม รอ consult มาเช็คครับท่านผู้ชม ก็บันทึกคลิปให้ท่านได้ชมกันนะครับนี่คือ สะพาน ที่มี ทางชาวบ้านเราต้องยกสะพานขึ้น ต้องให้ชาวบ้านลอดมาทำนาได้นะครับวันนี้ร้อนนะครับท่านผู้ชม ก็อยู่ที่งานสะพานกัน RB157 จำปาหวาย เมืองพะเยานะครับ ร้อน รอ consult นะครับ เดี๋ยว consult จะมี consult มาเช็ค consult รถไฟตามหลักเราเป็นทีมเช็คนะครับ ตามหลักเราจะเป็นทีมเช็ค แต่สะพานนี้เขาให้ JV ก็ให้ JV Survey JV เป็นคนทำมีสี่แห่งนะครับ157 156 118 119อะไรประมาณนี้นะครับไล่ไปถึง เมืองงามลำปางนะครับ เราอยู่ห่างจากเมืองพะเยาสัก3 กิโลนะครับ สถานี เมืองพะเยาก็ตรงไปเนี่ย3 กิโล158 159อยู่ในเขตสถานีเมืองพะเยา ร้อนนะครับท่านผู้ชมนะครับก็เก็บ คลิปไปฝากท่านผู้ชมนะครับการทำงาน ก่อสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับท่านผู้ชม นะครับพยายามนำเสนอ แล้วก็อธิบาย ง่ายๆให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ 3,600 Subscribe นะครับท่านผู้ชม ช่องก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ สายๆวันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศแถวบ้านจำป่าหวายนะครับ อำเภอเมืองพะเยา พื้นสะพานมี2ที่ทางข้ามนะครับท่านผู้ชม ก็เก็บ บันทึกภาพมาฝากท่านผู้ชม ครับหลังจาก ฝนลงไปอาทิตย์หนึ่งครับน้ำก็ยังเต็มอยู่ เดี๋ยวเราจะไป ลำปางกันต่อนะครับท่านผู้ชม เราซาวมาเช็คครับเรามาปรับ พื้นสะพาน ใช้เวลาหลายวัน ครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์มาเพิ่มยอดวิวให้แอดมิน ครับช่องรถไฟไทย พยายามนำเสนอคลิปการสร้างทางรถไฟ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ถูกใจกดไลค์กดแชร์ นะครับท่านผู้ชม ครับไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับ โชคดีมีเงินใช้กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วย เป็นพระคุณอย่างสูงไปก่อนนะครับไปเจอกันที่ ลำปางนะครับท่านผู้ชม มีอะไรมาเสนอให้ท่านผู้ชมตามมาชมนะครับสวัสดีครับ